เป็นฉากที่เหมือนง่ายเหมือนไม่มีอะไรแต่ ยาก ยากตรงที่ว่าพื้นที่มันเยอะแล้วแบบเราต้องให้คุ้นชินกับพื้นที่แล้วก็ จัดแจงให้เป็นระเบียบอะไรเงี้ยมันยาก
เป็นช่วงที่เราจะมาสอบถามคุณแสงใต้ เพราะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่คุณแสงใต้โซโล่ทั้งวันตั้งแต่6 โมงเช้า
ใช
ยันตอน่นี้เป็นเวลาบ่าย 2แล้วนะครับ
ใช่
แต่ว่าเราต้อง
แล้วทำไมตอนเช้าไม่มา
เพราะว่าคิวที่ ไม่แต่เรามาให้กำลังใจแล้วเรามาให้กำลังใจแล้ว เพราะว่าเราต้องอยู่กันถึง4 ทุ่ม แล้ว
จะบอกว่าเหนื่อยมาก
และคิวนี้เนี่ยเป็นคิวที่แซ่บด้วย
ยังไงครับ
เพราะว่า
มีพริกเยอะมีพริกเยอะ
พริก ใช่พริก
อาหารกลางวันมีพริกเยอะ
เอ
อ่าครับผม
อ
ที่นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดเรื่องเราทั้งคืน อยากรู้จะคิดเหมือนกันหรือเปล่าก็ฉันมันคิดถึงเธอจนแทบจะหลับไม่ไหว
พี่พันธุ์ลองเป็นไงบ้าง
แล้วเพราะมากเลยครับคนหน้ามองเขินไปหมดเลย
เธอยิ้มแบบไม่ไหวเลยอ่ะ ฉันมีหลักฐาน ใช่ไหม
จริง
ฉันมีหลักฐาน ฉันมีหลักฐานว่าแสงใต้เขินมากหน้ามอ
จริงเหรอหน้าแดงเหรอบิดหรือเปล่าบิด
เกิดเอาแต่คิดเรื่องเธอคนเดียวทั้งคืนไม่หลับไม่นอนอาการแบบนี้รู้สึกแบบนี้มันแปลว่ารักใช่ไหม เป็นแค่ฉันคนเดียวหรือเปล่าที่นอนไม่หลับเพราะเอาแต่คิดเรื่องเราทั้งคืน
ไงคะวันนี้
สนุกสนานค่ะ พวกเราทำงานไวค่ะ
ข้างหลังเหมือนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าฮะ
ทำไมอ่ะ จะช้าก็เพราะเธอนี่แหละ
ไม่มีอะไร ฉันไม่ช้าหรอกแต่ฉันตื่นเต้น
ต้องบอกนะว่านี่คือละครหรือซีรีส์ในรอบ 5 ปีของคุณเล็กนะคะ
ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราเนี่ยเข้าภูเขาง้อไว้เพื่อไปฝึกที่เขาเหลียงซานเพื่อจะกลับมาเล่นเรื่องนี้เพื่อเป็นการเล่นที่แบบให้ทุกคนรู้ไปเลยว่า
อืม อืม เออ
เราฝึกมาจากธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
อาจารย์ของเราคือหินต้นไม้อะไรเนี่ย
ได้เล่นเป็นสามีภรรยากันรู้สึกยังไงขอพี่ฮานะก่อนพี่ฮานะก่อน
ทำไมเราต้องโยน
ก็จริงๆแล้วดิฉันเป็นคนเลือกสามีมาเองดิฉันก็เลือกมาเพราะว่า
ใช่
character สามีจะต้องเป็นคนที่สนุกสนานดูเป็นคุณพ่อที่แบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดไปคิดมาเอ๊ะใครมีรุ่นพ่อที่ก็เลยคิดไปคิดมาอ๋อมีพี่เล็กนี่แหละที่เรารู้สึกว่าเหมาะกับบทบาทนี้แล้วก็ได้โทรไปบอกว่าพี่เล็กมาเป็นสาเราหน่อยได้ไหมตอนโทรไปรู้สึกยังไง
คือ ร้อยวันพันปีนะครับ
อืม
คือร้อยวันพันปีเนี่ยคุณอาฮาน่ากับและฮิวโก้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการบริจาคการทำบุญอะไรตลอดเวลาแต่มาครั้งนี้มีอะไรคะจะให้ไปรับอินทผลัมหรือว่ามะม่วงที่ไหนไม่ใช่ค่ะมีงานมาให้
ใช่ ถูก เออ ใช
นี่แล้วก็บอกพี่เล็กขาพี่ต้องมาเล่นเป็นสามีหนูนะคะ
่ เออ
พี่ก็คิดอยู่นาน
นานเลยเหรอกี่วิกี่วิ
3 วิ
เออ
<laughs> ก็เลยรับแล้วบอกว่าเป็นแบบเป็นละครที่แบบว่าไม่ได้นานแต่บอกว่ากังวลมากเลยเพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอมาเข้าคู่พระคู่นางเนี่ยมันจะเข้ากันลำบากนะ
อืมตลกไม่ได้พระไม่ได้นางเลยอ่ะตีกันอย่างเดียว
จังหวะที่ เหมือนเป็นเราอะ เล่นซ้ำต่อมน้ำตาแตก
ฝากติดตามนะพี่เล็กกับฮาน่านะคะใน
ใช่
La Pluie ด้วยนะคะ
ลาพุยนี่มันแปลว่าอะไร
ค่ะแปลว่าฝนเป็นภาษาฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อเหรอ ลาพุย
La Pluie ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นลาดุย
อ่าอันนี้เอาฟัวลาก่อนแล้วกันค่ะ
เฮ้ยโอ้ยเก่งฝรั่งเศส
คืนนี้ฉันนอนไม่หลับเลยมันไม่เคยที่ต้องเป็นแบบนี้จะมองฟ้าหรือนับดาวก็ไม่ช่วยเลยฝืนข่มตามาทั้งคืนก็ไม่
เข้าซีนกับแมวครั้งแรกป่ะคะ
ใช่เอาไม่เข้ามาอีกรอบนึงแต่ว่าครั้งเนี้ยเราต้องทำความรู้จักกับแมวมากขึ้น
พี่โบช่วยรีวิวน้องรหัสหน่อยครับ
น้องรหัสน้องรหัสน้องรหัสแสงใต้เข้าถึงยากค่ะแต่ว่าถ้าอยากจะเข้าถึงก็ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
ถ้าให้สลับตัวละครอยากสลับเป็นใคร
อยากเป็นแสงใต้ค่ะเพราะว่าอยากมีหมอปากสีชมพูมาจี
ทำไมแฟนๆถึงไม่ควรที่จะพลาดรับชมซีรีส์
เพราะทุกครั้งที่เราชม ไม่ใช่เพราะเมื่อชมซีรีส์เรื่อง La Pluie แล้วค่ะจะทำให้ทุกครั้งในฝน เอาใหม่ เพราะว่าคุณได้รับชมซีรีส์แล้วค่ะจะทำให้ทุกครั้งที่ฝนตกมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ คิดถึงใครอ่ะ
ที่ไหน จะมองฟ้าจะนับดาวก็ยิ่งร้อนใจฝืนเท่าไรยิ่งคิดถึง
เฮ้ยบ้าปะเนี่ย
มันแปลว่า
ไม่ต้องแกะแซลมอนกินกันไหมมันจะเสียแล้วอ่ะ
ลองแกะเลย
ทำไม ถึงเอาแสงใต้ ยืนข้างลมฝน แล้วทำไมผมถึง ต้องมาอยู่ตรงนี้
รูปน่ารักมาก
เดี๋ยวผมจะพับแบบนี้ นะครับ ยืนข้างแล้วพอใจแล้ว
แล้วยืนข้างเราไม่ได้เลยเหรอ
ไม่อยากยืนข้าง
<laughs>
ดูสิ
ใครทำอ่ะ
เจ้าดื้อฉี่ใส่
อืม
มันกลัวน้ำไง
อ๋อ อย่าไปตีน้องนะ
ไม่ได้ตีผมกำลังกลัวมันอยู่ตอนนี้ <laughs> ผมกลัวแมวแล้ว